สวัสดีค่ะชาวราศีตุลทุกทุกท่าน คลิปนี้ก็เปิดไพ่ทาโร่นะคะทายดวงในเดือนกันยายน ราศีตุลก็เป็นชาวธาตุลมนะคะ สัญลักษณ์ก็เป็นตราช่าง เห็นตราช่างก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นคนที่รักความยุติธรรมไม่ชอบเอาเปรียบใครนะคะ แถมยังเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนที่ลำบาก แต่อิทธิพลของชาวธาตุลมก็จะเป็นคนที่ไม่ค่อยอยู่นิ่งนะคะ รักอิสระไม่ชอบให้ใครบังคับนะคะ จะทำอะไรนี่ถ้าคนมาบังคับนี่ก็จะ เลี้ยวไปอีกทางหนึ่งเลย แต่มนุษย์ตราช่างนี่ก็เป็นคนที่มีความมั่นคงนะคะ แล้วก็มีอุดมการณ์ที่แน่วแน่ เป็นคนมีความมั่นใจในตัวเอง เรามาดูไพ่กันดีกว่านะคะสำหรับในเดือนกันยายนนะคะ ชาวราศีตุลก็ สิ่งที่ต้องจะต้องการจะทำนะคะ หรือว่าจุดมุ่งหมายก็สามารถที่จะดำเนินไปตามที่คิดได้แล้วนะคะ รวมถึงการละทิ้งปัญหาที่สิ่งที่ว่าทำให้เดือดร้อนเดือดเนื้อร้อนใจก็สามารถที่จะก้าวข้ามมาได้นะคะ จับได้ไพ่ตัว เดทนะคะ ก็เป็นอัศวินโครงกระดูกนะคะ หรือไม่อีกทีหนึ่งเขาก็จะหมายถึงเทพเจ้าแห่งความตาย หรือบางทีก็หมายถึงท่านท้าวเวสสุวรรณนะคะ และอีกใบนึงก็จะได้เป็นไพ่เด็กถือคทานะคะ ก็หมายถึงการที่เกี่ยวกับเรื่องการงานของตัวเองนะคะ อาจจะมีเรื่องที่จะคือมันยังไม่ราบคาบไปทีเดียวนะคะ ยังไม่เสถียรงานก็ยัง ต้องทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ แต่ก็รู้แล้วว่าเราจะจัดการยังไงนะคะ แล้วก็มีเอ่อมีเหตุการณ์สองอย่างที่จะต้องให้เราเนี่ยตัดสินใจนะคะ ก็ค่อนข้างจะตัดสินใจยากนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ เป็นเส้นทางที่เหมือนกับว่าค่อนข้างจะขลุกขลักบ้างนะคะ มีอะไรที่จะทำให้เราต้องตัดสินใจมากขึ้นนะคะ แต่โอเคไม่เป็นไรนะคะ ในเดือนนี้มีจับได้ไพ่ The World นะคะ เทวดาคุ้มครองนะคะ คนที่มีคนที่แอบจะคิดร้ายอะไรพวกนี้นะ ก็สามารถเขาก็จะแพ้ภัยตัวเองนะคะ ไพ่ใบสรุปก็จะได้เป็นไพ่เอ่อ อัศวินถือเหรียญนะคะ เหรียญนี่ก็คือเงินตรานะคะ หรือโอกาสหรือว่า อะไรก็ตามแต่ที่ทำให้เรามีความสุขไม่ใช่เงินอย่างเดียวนะคะ บางทีก็หมายถึงพวกวัตถุ ข้างๆก็เป็นหนึ่งเหรียญนะคะ เดือนนี้ก็มีโอกาสที่จะ มีลาภลอยเข้ามาหรือว่ามีเงินเข้ามาหาเรานะคะ หนึ่งเหรียญก็เป็นรูปมือจับเหรียญนะส่วนใหญ่เป็นลาภลอยเข้ามา เงินที่ว่าเราก็คิดไม่ถึงว่าจะได้มานะคะ ก็ดีใจด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีไพ่เก้าเหรียญนะคะ เข้ามาด้วยนะคะ คนที่คิดจะเก็บเงินนะคะ ก็มีโอกาสที่จะเก็บเงินได้ในเดือนนี้แหละ แต่ถ้าจะจะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นก็จะเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับ เกี่ยวกับเอ่อทางบ้านนะคะ หรือไม่ก็เกี่ยวกับการเคลื่อนย้ายนะคะ ย้ายจากที่หนึ่งไปที่หนึ่ง หรือว่าการลงทุนใหม่ๆนะคะ เอ่อก็ระวังเกี่ยวกับพวกเอ่อเอกสารอะไรพวกการทำนิติกรรมอะไรพวกนี้นะคะพวกเอกสารบัญชีหรือว่ากฎหมายอะไรพวกนี้นะคะบางคนก็อาจจะเสียค่าปรับนะคะ ค่าธรรมเนียมต่างๆนะคะ การเจรจาสื่อสารหรือว่าการเขียนนะคะรวมถึงโลก ในโลกของโซเชียลด้วยนะคะก็ต้องแบบเหมือนกับติดต่ออย่างนี้เราก็ต้องอาจจะต้องเข้าไปพันผูกกับสิ่งเหล่านี้มากขึ้นนะคะ รวมถึงการที่ว่าเล่นโซเชียลด้วยนะคะบางทีก็ไม่ได้เกี่ยวกับงานนะคะบางทีก็เกี่ยวกับว่าเราใช้ชีวิต มุ่งไปในทางนั้นมากขึ้นนะคะ ก็ระวังเกี่ยวกับสังคมใหม่ๆนะคะได้ไพ่ Lover กลับหัวนะคะ จริงๆไพ่ Lover นี่ก็ต้องเลือกสองทางอยู่แล้วล่ะมีไพ่เลือกให้เลือกอยู่ถึงสามใบนะคะก็คือ Temperance นะคะก็คือการจัดสมดุลกับชีวิตของเรานะคะแล้วก็สองดาบนะคะสิ่งที่เราต้องเลือกแล้วก็รวมถึง Lover นะคะ แต่ในด้านจิตใจก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะเพราะว่าสามารถที่จะแบบ ตัดสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากตัวเราเองได้เยอะเหมือนกันนะคะเพราะมีไพ่ Hermit มาถึงสองใบนะคะ บางคนก็อาจจะคิดจะทำอะไรสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะอาจจะเริ่มต้นที่จะลงทุนอะไรใหม่ๆนะคะรวมถึงเรื่องความรักด้วยนะคะ ไพ่ใบนี้ก็คือเรากำลังคิดที่จะทำอะไรบางอย่างอยู่ บางครั้งก็หมายถึงว่าการที่ว่าเราอาจจะอยู่กับตัวเองมากขึ้นนะคะไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอกมากเท่าไหร่นะคะ คือมันเป็นภาพที่ว่าเออมันเหมือนกับว่าไอ้ Hermit นี่เป็นไพ่แห่งสติปัญญานะคะการ รวบรวมพลังความคิดจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะมีไพ่เอ Emperor นะคะแล้วก็เอ่อ Empress นะคะทั้งจักรพรรดิแล้วก็จักรพรรดินีซึ่งเป็นไพ่กลับหัวก็หมายถึงความเหน็ดเหนื่อยในสิ่งเหล่านี้นะคะบางทีก็ความทุ่มความพยายามจะทำในสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะรวมถึงสุขภาพนะคะ อีกด้านหนึ่งก็คือว่ามีคนจะมาคอยเบียดเบียนเงินกับเรานะคะ แล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับพวกไปต่างประเทศด้วยนะคะ คนที่คิดจะทำงานต่างประเทศก็จะต้อง วุ่นวายอยู่กับสิ่งเหล่านี้นะคะ หรือบางทีก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการการเรียนการศึกษานะคะมีไพ่ Hierophant เกิดขึ้นด้วยนะคะไอ้ Hierophant นี่ก็จะหมายถึงคนที่ว่าเออ เป็นเป็นที่เหมือนกับว่าเป็นที่นับหน้าถือตากับบุคคลภายนอกอะไรพวกนี้หรือว่าการที่เราจะได้ไปติดต่อในองค์กรใหญ่ๆนะคะ บางทีก็มีค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้นะคะ คือไม่อยากจะทายอะไรมากไปกว่านี้นะเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องทั่วๆไปที่ว่าเราเจอนะคะแต่ว่าขอทายว่ามีไพ่เหรียญแล้วก็ไพ่เงินทองเข้ามาเยอะนะคะ ก็น่าจะโชคดีนะคะถ้าไม่มีอะไรมาขัดแข้งขัดขาซะก่อนนะคะส่วนจะได้เงินแสนเงินล้านเงินหมื่นอะไรก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละท่าน เอ่อไอตัวไพ่เดทเนี่ยนะคะที่บอกเป็นอัศวินโครงกระดูกเอ่อขี่ม้าขาวมายังหมายถึงพวกงานขาวดำนะ แล้วก็บางทีก็หมายถึงการแยกกันอยู่ในในกรณีที่ว่ามีมี เหมือนกับแบบเกี่ยวกับเรื่องความรักอาจจะแยกกันอยู่สำหรับคนที่เคยผ่านเคยมีแฟนมาแล้วก็มีโอกาสที่จะ เจอหวานใจคนใหม่ บางทีมันก็เป็นเรื่องวิตกกังวลด้วยนะบางทีก็วิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องแฟนของเราอ่ะ คนที่ว่าเราผูกพันอยู่ด้วยนะคะ เอ่อสำหรับคนที่ชอบศึกษาเกี่ยวกับเรื่องเร้นลับอะไรพวกนี้นะคะก็ถือว่าจะมีมีโชคมาด้วยเนาะ ประมาณว่ามีแบบเทวดามาให้โชคหรืออะไรแบบ มาคอยช่วยเหลือเราโดยที่ว่าเราก็มองไม่เห็นนะคะ เราก็หาเวลาว่างๆไปไหว้ขอบคุณหรือว่าทำบุญแล้วก็อุทิศถวายให้กับเทวดาประจำตัวให้กับเราก็ได้หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ว่าคอยคุ้มครองดูแลเราอยู่ แต่บางคนก็จะมีโอกาสที่จะได้ไปปลีกวิเวกนะคะไปพัฒนาจิตใจนะคะ หรือไม่ก็อาจจะแค่ไปทำบุญธรรมดานะคะเพราะไพ่ Hermit นี่ไพ่แห่งปัญญานี่ก็เป็นไพ่เขาเรียกว่าฤาษีเนาะแล้วก็ยังมีไพ่เกี่ยวกับพวกศาสนาหรือว่า ความเชื่อต่างๆก็คือไพ่ Hierophant นะคะ พวกจิตวิญญาณความเชื่อความรู้ใหม่ๆที่ว่าเราอาจจะเข้าไปศึกษา แล้วก็ นำสิ่งที่ดีๆเข้ามาหาเราเข้ามาทำให้เรามีความ สดชื่นแล้วก็มีความสุข ความสุขนี่ก็จะดึงดูดสิ่งที่ดีๆเข้ามานะ ก็คือเงินทองเลยแหละเพราะว่าไพ่ใบสุดท้าย โอเคก็น่าจะแค่นี้นะคะเห็นเงินแล้วก็น่าจะมีความสุขแล้วด้านจิตวิญญาณก็มีความสุขไปด้วยก็ขอให้ชาวราศีตุลทุกๆคนนะคะมีความสุขในเดือนกันยายนนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามหรือว่าจะมีคอมเมนต์แนะนำอะไรดีๆมาก็คอมเมนต์มาได้ในช่องของ Khun Me Ong นะคะ สวัสดีค่ะ